สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับเอิญนะคะ เช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่อง เอส พี Center Car ของเมงหนึ่งแปดหกนะคะ วันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูรถนะคะ เข้าใหม่เป็นคันนี้เลย TOYOTA ALPHARD นะคะ สองจุดห้า เอส ซี เครื่องเบนซินนะคะ ได้รถปี สองพันสิบแปด แท้นะคะ โฉมหน้าปัจจุบันนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปมีซันรูฟเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่ในช่วงนี้นะคะ ราคาดีจับต้องได้นะคะ ต้องแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ TOYOTA ALPHARD ราคาตั้งขายอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่ประมาณ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถคันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญก่อนได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ พามาดูกันเลยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียงกันเป็นสามลูกแบบนี้เลย มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าสวยๆ เงาๆ โครเมียมแบบนี้เลยนะคะ โลโก้อยู่ครบเลยนะ พร้อมกับทะเบียนรถนะคะ สองขอไข่ผอพึ่งห้าห้าเจ็ด ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วย เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มา สอง จุดนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นโครเมียมตัดกันลวดลายของคันนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ให้แบบจุกๆเลย สาม ลูกนะคะ ไฟตัดหมอกมาให้อีก หนึ่ง จุดด้วยตัวรถคือสวยจริงๆนะคะ ถัดมาเลยเรามาดูกันที่แม็กกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะล้อแม็กได้เป็นแม็กโครเมียมนะคะ หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยนะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ ที่จะได้เป็นตัวรถสเปคนะคะ ที่แต่งแม็กมานะคะ จากเจ้าของคนเดิมนั่นเอง ถัดมาด้านบนนะคะ คันนี้มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้ที่หูกระจกนะคะ หูกระจกเป็นแบบพับไฟฟ้าด้วย ตัวรถคือเดิมจริงที่สำคัญนะคะ กระจกของตัวรถคันนี้ก็เดิมๆเช่นเดียวกันมีโลโก้ของ Toyota มาให้เรียบร้อย มีในส่วนของตัวควบคุมนะคะ การใช้งานเป็นตัว Smart Keyless นะคะ ก็คือควบคุมจากตัวรีโมทนั่นเองนี่รีโมทคันนี้นะคะ ออปชันเขาครบมากๆ มีทั้งเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ แล้วก็เปิดประตูบานเลื่อนนะคะ ซ้ายและขวา แล้วก็เปิดด้านท้ายนะคะ มีมาให้ครบในพวงเดียวเลยนะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองใช้งานให้ดูกันนะคะ อันนี้คือลองเปิดนะคะ อ่า เลื่อนนะคะ แบบนี้เลย เลื่อนก็คือปิดนะคะ พอเราปิดหูเขาก็จะพับปิดเองนะคะ ถ้าเกิดเราเปิดนะคะ เราก็สามารถนะคะเกามือนะคะ เข้าไปปุ๊บ เปิดปุ๊บ ก็ หูกระจกเปิดเลยนะคะ อ่า คันนี้นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับด้านท้ายนะคะ ที่เขาจะได้เป็นประตูหลังนะคะ ไฟฟ้าด้วย แล้วก็มีตัวล็อกเด็กมาให้นะคะ สำหรับตัวรถนะคะ โครงสร้างรายละเอียดของคันนี้เดิมๆเลยนะ ให้เห็นรายละเอียดกันเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยถอดเลย ที่สำคัญนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ รถทุกคันถูกกฎหมายนะมีสถานที่ตั้งจริงนะคะ ร้านตั้งอยู่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีนะคะอ่ะเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะสำหรับด้านท้ายคันนี้นะคะ เป็นท้ายตัดด้วยเส้น แอล อี ดี นะคะ ท้ายสวยเรียบหรูดูแพงมากๆนะคะ ให้เห็นกันเลยไม่แตกไม่ร้าวไม่ชำรุดนะคะ กระจังด้านหลังนะคะ ของคันนี้เขาจะคาดนะคะ เป็นแบบ โครเมียมเลย โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะคะ ทะเบียนรถสวยๆ มีกล้องด้านหลัง เซ็นเซอร์ด้านท้ายให้อีก สี่ จุด พร้อมไฟทับทิมคู่หลังมีมาให้เรียบร้อย สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม มีมาให้แล้วนะ เปิดไฟท้ายให้ดูจากรีโมทกันนะคะ เดี๋ยวลองกดให้ดูกันเลยนะคะ ตัวรถสวยจริง ราคาดีด้วยนะคะอ่ะ เปิดด้านท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ท้ายเป็นไฟฟ้า ลูกค้าอาจจะเห็นกล่องนะคะ กล่องตัวนี้เป็นโช้คเก่านะคะ ของตัวรถนะคะ อันนี้ก็คือให้เห็นกันเลยว่ารถเข้ามาวันนี้จริงๆนะคะ ของยังไม่ได้เอาลงเลย อ่ะ ให้เห็นกันเลยนะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยถอดเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยถอด โครงสร้างรายละเอียดของตัวรถนะคะ ก็เดิมๆแบบนี้ เช่นเดียวกัน ให้เห็นภายในกันเลย ดูดีมากๆที่สำคัญนะคะ ด้านท้ายของคันนี้ปิดแบบไฟฟ้าเลยนะ นี่ ผู้หญิงใช้งานได้ ผู้ชายใช้งานได้นะคะ ถ้าเกิดมีคนขับรถนะคะ ภายในบอกเลยว่าเอาใจเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังหารถนะคะ พรีเมียมคาร์อยู่นะคะ ต้องแนะนำเลย ตัวรถคันนี้สวยจริง ภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ต้องบอกก่อนว่ารายละเอียดภายนอกนะคะ คือสวยมากๆ นี่เปิดให้ดูกันเลยทุกจุดนะคะ นี่ประตูไฟฟ้านะคะ ของคันนี้นะคะ ประตูไฟฟ้าเปิดใช้งานได้ปกติดีนะคะ นี่ในส่วนของภายในตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นหูมิกกี้เมาส์ตัวเบาะนะคะ บอกเลยว่าปรับนั่งสบายแน่นอนนะคะ มีเด็กเล็กหรือว่า ไม่เด็กเล็กแล้วนะคะ วัยทำงานผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าผู้สูงอายุนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน ตัวเบาะคันนี้นะคะ เขาสามารถปรับนะคะ เป็นไฟฟ้าหูมิกกี้เมาส์ภายในสีดำนะคะ สายคาด belt สีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังนั่งได้สองคนนะคะ ตรงกลางนั่งได้สองคน ด้านหน้านั่งได้สองคน รถคันนี้นั่งได้หกคนนั่นเอง ให้เห็นกันเลยนะคะว่าภายในตัวเบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำเลยนะ ให้เห็นรายละเอียดกันเลยว่าสวยจริงๆ ได้ในส่วนของตัวจอนะคะ บนเพดานมาด้วยนะคะ ให้มาคือใหญ่มากเลยนะคะทุกคน นี่ให้จอขนาดใหญ่มาเลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะ เอาผาดนั่นเอง ที่สำคัญนะคะ เพดานด้านบนเขามีแอร์มาให้นะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลย แล้วก็มีซันรูฟด้านบนมาให้ด้วย แบบนี้เลยนะคะ เพดานหลังคานะคะเขามีซันรูฟกระจกมาให้นะคะ พร้อมกับตัวเอาไว้แบบชมวิวนะคะ หรือว่าเอาแบบวิสัยทัศน์ที่แตกต่างและไม่เหมือนใครเลยนะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับตัวม่านด้านข้างนะคะ ที่เขาจะมีม่านข้างมาให้ด้วย นี่สวยมาก ดูดีมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ราคาตั้งขายที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถบ้านที่สำคัญเลขไมล์ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ได้รถปี สองพันสิบแปด ไปใช้งานด้วยเลย นี่ ด้านหน้าตัวรถนะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่เลยนะคะสำหรับตัวเบาะนะคะเขาก็เหมือน วี ไอ พี เลยนะสำหรับด้านซ้ายคนนั่งนะคะเขาก็สามารถเอนขาได้นะคะ ตัวเบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ฉีกไม่ขาดไม่ร้าวไม่เปื่อยนะคะ ที่สำคัญรถคันนี้เจ้าของคนเดิมดูแลมาอย่างดีแน่นอน คอนโซลด้านบนไม่มีคราบกาวใดๆนะคะ ไม่เคยแบบว่าเอาสติกเกอร์หรือว่าเอาอะไรมาแปะไว้นะ ให้เห็นกันเลยนะคะว่าเดิมจริงๆนะคะ ภายในตัวรถกว้างขวางนะคะ นั่งสบายแน่นอน เขาให้จอขนาดประมาณ เก้า นิ้วเป็นจอ Android มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี รับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เลยนะ นี่สภาพคือสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวแอร์นะคะ ตั้งค่าเป็นออโต้ด้วย แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ ตัวรถนะคะบอกเลยควบคุมวิทยุทุกอย่างนะคะ แผงทุกจุดนะคะ ก็ถือว่าเดิมของ TOYOTA Alphard เลยนะ ราคาป้ายแดงของคันนี้นะคะ อยู่ประมาณ สาม ล้านกว่าเลยนะคะ ถ้าเกิดซื้อของเอิญนะคะ ได้รถบ้านคันนี้ไปนะคะ ราคาเพียง สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะอ่ะแอบเปิดด้านล่างนะคะ น่าจะเป็นของเจ้าของเก่านะคะอ่ะเรามาดูภายในตัวรถกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวรถนะคะ ที่จะมีออปชันเสริมตรงนี้มาให้นะคะ ตรงนี้เอิญไม่แน่ใจว่าคืออะไร ถ้าเกิดลูกค้าที่ทราบก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวเอิญไปศึกษามาให้ ถ้าเกิดเอิญทราบแล้วเดี๋ยวเอิญจะ แจ้งไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ อ่ะ คันนี้นะคะ เขาก็ตัวเบาะนะคะ เขาสามารถปรับอุณหภูมิได้นะคะ เป็นร้อนก็ได้หรือว่าเย็นก็ได้ เขาก็จะมีลมออกมาให้นะคะ นี่ อันนี้ก็คอนโซลลายไม้นั่นเอง ตัวรถนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบลายไม้นะคะ เป็น power เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวหนักแน่นอน อ่ะ ด้านบนนะคะ ของคันนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวเพดานนะคะ ไม่มีอักขระใดๆนะคะ แล้วก็มีสลูปด้านบนนะคะ ที่เขาสามารถเปิดแบบนี้ได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเปิดควบคุมนะคะ ให้ลมภายนอกเข้ามาก็ได้เช่นเดียวกัน เราสามารถกดควบคุมตรงนี้ได้เลยนะ นี่ให้เห็นกันเลยนะคะ ออปชันของตัว TOYOTA Alphard ถือว่าเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เขาแบบเป็นรถที่ premium car เลยนะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มแน่นอน เป็นรถอีกหนึ่งคันที่นานๆทีจะเข้ามาสำหรับตัวโฉมปัจจุบันคันนี้เลยนะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ส่วนอื่นกันบ้าง ต้องบอกก่อนว่าของเอิญนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ รถทุกคันถูกกฎหมายตามที่เอิญแจ้งไว้เลยนะคะ ที่สำคัญรับประกันหลังการขายให้อีก สาม เดือน เครื่องเกียร์ระบบแอร์ระบบไฟเครื่องยนต์ดูแลให้เลยนะคะ เรามาดูตัวเครื่องกันบ้าง ตัดมาที่ห้องเครื่องนะคะ อันนี้ก็ให้เห็นรายละเอียดกันเลย สติกเกอร์อยู่ครบเลยนะคะ รายละเอียดของตัวรถนะคะ หัวน็อตเดิมๆที่แก้มไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลย ฝากระโปรงด้านหน้าก็ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ หัวน็อตเดิมทั้งคันแน่นอน นี่ให้เห็นสติกเกอร์แผ่นกันความร้อนเม็ดอาร์คโครงสร้างอยู่ครบเลย โลโก้โตโยต้านะคะ สลักของตัวฝากระโปรงหน้าก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน นี่ สวยเดิมเลยนะคะ แบตเตอรี่แบตใหม่ ต้องบอกก่อนว่าตัวเครื่องนะคะ เป็นหัวใจของตัวรถเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้เครื่องเดิมไม่มียกเปลี่ยน ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ทุกจุดเดิมเดิมมาร์กแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยนะสำหรับลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูตัวรถจริงนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้สเปคนี้อยู่ หรือว่าอยากจะมาทดลองขับมาดูตัวรถจริงนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ เปิดทำการตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็น สามารถโทรสอบถามรายละเอียดของคันนี้เพิ่มเติมผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ราคาของคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จองออกรถไม่ต้องจองเยอะนะคะ ถูกใจค่อยจองนะคะ ถ้าเกิดคันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ หรือว่าจะดาวของคันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ เลขไมล์ห้าหมื่นกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้รีบติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ คลิปนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ ขอบคุณค่ะ